โอเคไหนๆเราก็ช่ำชองกันไปเรียบร้อยแล้วถูกป่ะ เดี๋ยวพี่จะขอให้น้องๆทำโจทย์3ข้อ ก็คือจงจัดเรียงอิเล็กตรอน โอเคนะ จงจัดเรียงอิเล็กตรอนลงใน subshell ให้เวลาคิด เดี๋ยวจะเฉลย ง่ายๆ ขอเพียงแค่1นาทีเท่านั้น ใช้แผนภาพนี้ไปแผนภาพ น้องบอก อ้าวพี่คะพี่คะ แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ธาตุที่พี่ให้มาเนี่ยมันมีอิเล็กตรอนกี่ตัว เฮ้ยน้องเราเรียนกันไปแล้ว อะไรคะพี่ไม่เห็นจะเคยเรียนเลยเรียนตอนไหน นี่ไง นี่จำได้ไหมสัญลักษณ์นิวเคลียร์ไอ้นี่คืออะไร คืออะไรคืออะไร เลขอะไรนะ เลขอะตอม จำได้เปล่าจำได้เปล่าเลขอะตอม นี่ไงที่ อ่ะมีอะไรนะ มีธาตุ X ใช่ไหม มี Z มี A ถูกป่ะ อันนี้คืออะไรนี้คือเลขอะตอมใช่ป่ะ A คือเลขมวลถูกป่ะ แค่นั้นแหละ เลขอะตอมคือบอกอะไร เลขอะตอมบอกจำนวนโปรตอน ซึ่งถ้าเกิดธาตุเป็นกลาง มีประจุไฟฟ้าเป็นศูนย์ธาตุเป็นกลางมีประจุไฟฟ้าเป็นศูนย์เนี่ย ซึ่งจะมีจำนวนโปรตอนเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอน ถูกไหมสำหรับธาตุที่เป็นกลางหรือว่าไม่มีประจุไฟฟ้า โอเคนะ ดังนั้น ข้อนี้ ธาตุ He มีเลขห้อย2แสดงว่าเลขอะตอมเท่ากับ2ก็คือมีกี่อิเล็กตรอน มี2อิเล็กตรอน โอเคนะ He เนี่ยคือธาตุอะไรใครจำได้บ้าง ใครจำได้บ้าง He ฮีเลียมถูกต้อง ฮีเลียมอยู่หมู่8โอเคนะ กลับไปจำมานะเด็กๆ ตารางธาตุ โอเค ทีนี้ <coughs> ฮีเลียมมี2อิเล็กตรอนใช่เปล่า ต้องบรรจุลงไปในออร์บิทัลอะไรก่อน เริ่มแรกสุดเลย 1s ถูกปะ 1s ซึ่ง 1s บรรจุได้กี่อิเล็กตรอน 1s บรรจุได้2อิเล็กตรอน โอเคนะ ก็เป็น 1s 2ครบยัง ครบยัง ครบแล้ว เสร็จ สำเร็จฮีเลียมเห็นไหมง่ายนิดเดียว แค่นี้เอง ต่อมา Be ย่อมาจากอะไรวะ Be คือเบริเลียมนะ เบริเลียม เบริเลียม อยู่หมู่อะไร อยู่หมู่2โอเคนะ เบริเลียม มี 4 อิเล็กตรอน ดังนั้นตอนแรกก็ต้องบรรจุใน 1s เหมือนเดิม 1s 2 เหมือนกันถูกปะทีนี้พอ 1s เต็มแล้ว 1s เต็มแล้วไปอยู่ไหนต่อ 1s เต็มแล้วก็ไป 2s ต่อถูกปะต่อไปก็เป็น 2s ซึ่ง 2s บรรจุได้กี่อิเล็กตรอน 2 แล้วมันเหลือกี่อิเล็กตรอน มี 4 ใช่ไหม มี 4 ใช้ไปแล้ว 2 แสดงว่าเหลืออีก 2 ก็บรรจุใน 2s พอดี 2 ตัว โอเคนะ ก็จะเป็น 1s 2 2s 2 ดีงามมากๆ โอเค ต่อมา ถ้าต่อมา O ถูกปะ O โอเค O คืออะไร ต้องรู้นะ O คือออกซิเจน ถูกปะออกซิเจนมีอิเล็กตรอน 6 ตัว ตอนแรกก็บรรจุใน 1s บรรจุไป 2 2s 2 ก็เบริเลียมมาเลย ตอนนี้ใช้อิเล็กตรอนไปแล้วกี่ตัว 4 ตัวใช่ปะ4 ตัว แสดงว่าเหลืออีก 2โอเคนะเหลืออีก 2 ตัว แสดงว่า 2 ตัวนี้จะต้องไปอยู่ในออร์บิทัลไหน 1s ไปแล้ว 2s 2s ก็ต้องเป็น 2p โอเคนะ ซึ่ง 2p ใส่ไปแค่ 2 ตัว ทั้งที่จริงๆ p ใส่ได้ทั้งหมดกี่ตัวนะ p ใส่ได้ทั้งหมด จริงๆ แล้ว maximum ของมันคือใส่ได้ 6 ตัว โอเคนะ แต่ว่าเราใส่แค่ 2 ตัวก็โอเค เพราะว่าอิเล็กตรอนเราครบแล้วก็2บวก2บวก2รวมกันเป็น 6 โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนน้องวาดออร์บิทัลว่าเฮ้ยอิเล็กตรอนมันอยู่ในออร์บิทัลยังไง เรารู้บ้างป่ะว่าออร์บิทัลเนี่ยมันรูปร่างเป็นยังไง ออร์บิทัลเนี่ยส่วนมากนะเคมีเขาก็จะเขียนเป็นแบบ เป็น อย่างเงี้ยสี่เหลี่ยม หรือไม่ก็เป็นขีดอย่างนี้ก็ได้ แค่ให้รู้ว่าเป็นห้องเป็นที่อยู่ของอิเล็กตรอน อันนี้แทนออร์บิทัล มองว่าเป็นเตียงก็ได้ โอเคนะ มองว่าเป็นเตียง แล้วก็อิเล็กตรอนเนี่ยใช้เป็นลูกศรอย่างนี้ หรือว่าอย่างนี้อาจจะเป็นอย่างนี้หรืออย่างนี้ได้หมดเลย อันนี้แทนอิเล็กตรอน โอเคนะ ดังนั้นเราจะวาดออร์บิทัล 1s ใช่ไหมพี่ก็วาดเตียงขึ้นมา 1 เตียง อันนี้คือแล้วก็ label ไปด้วยว่าเป็น 1s ออร์บิทัลนะ โอเคนะ ซึ่งใน 1s ออร์บิทัลนี้เนี่ยจะต้องทำไมนะ จะต้องทำไมนะ จะต้องมีอิเล็กตรอนทั้งหมด 2 ตัวใช่เปล่า น้องก็จะแบบ เอ๊ะ พี่คะเราอิเล็กตรอนมันจะอยู่ยังไงอ่ะสมมติตัวหนึ่งใส่เข้าไป แบบนี้ อีกตัวหนึ่งต้องใส่ยังไงวะ ต้องชี้ขึ้นเหมือนกันหรือชี้ขึ้นลง หรือว่ายังไงนะ น้องๆอาจจะงงว่ามันเป็นยังไง ซึ่งเดี๋ยวพี่จะสอนต่อไป โอเคนะ เห็นไหมว่าคือจริงๆมันใส่ได้หลายแบบ อาจจะเป็นอย่างนี้ขึ้นขึ้นก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็น อย่างนี้ลงลง หรือว่า อาจจะเป็น ขึ้นลง ต้องยังไงดี ไหนให้เดาว่ามันต้องตอบยังไง บางคนดูแล้วว่าต้องตอบแบบนี้บางคนแอบรู้มาก่อนแสดงว่าเก่งนะเนี่ย โอเคทีนี้ เราจะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น เราจะต้องทำแบบไหนอิเล็กตรอนจะต้องถูกบรรจุในออร์บิทัลแบบไหน โอเคนะซึ่งเรามาดูข้อข้างล่างก่อนเลย มันมี คนที่ชื่อว่าพาวลี กล่าวว่ามีหลักการกีดกันของพาวลีเนี่ยเขาบอกว่าอิเล็กตรอน2ตัว ที่อยู่ในออร์บิทัลเดียวกัน เหมือนไหมไอ้เมื่อกี้เหมือนไหม1ใน 1s ออร์บิทัลเนี่ยเข้า gap ปะ ก็คืออิเล็กตรอน2ตัวถูกปะอยู่ในออร์บิทัลเดียวกัน ถูกไหมก็คือเข้าตามหลักนี้อิเล็กตรอน2ตัวที่อยู่ในออร์บิทัลเดียวกันจะต้องมีสมบัติที่ไม่เหมือนกัน โอเคนะแสดงว่าอะไรแสดงว่าถ้าสมมติว่าใน 1s ออร์บิทัลเมื่อกี้เนี่ยมีอิเล็กตรอนตัวหนึ่งที่ชี้ขึ้นแล้วอีกตัวหนึ่งห้ามชี้ขึ้นเป็นอันขาดจะต้องชี้ลง โอเคนะเพราะว่ามันจะต้องมีสมบัติที่ไม่เหมือนกันถ้าชี้ขึ้นทั้งคู่เนี่ยก็จะไม่ได้ มันจะมีเหตุผลก็คือมันจะมีแรงผลักกันทางแม่เหล็กซึ่งเราค่อยไปเรียนในระดับสูงต่อๆไปละกันนะเอาเป็นว่ารู้แค่ว่าอิเล็กตรอนที่อยู่ในออร์บิทัลเดียวกันทั้งสองตัวเนี่ยจะต้องมีสมบัติที่ไม่เหมือนกันก็คือตัวหนึ่งจะต้องชี้ขึ้นตัวหนึ่งจะต้องชี้ลงจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เป็นอันขาด ชี้ขึ้นชี้ขึ้นเหมือนกันเนี่ยไม่มี โอเคนะชี้ลงชี้ลงเหมือนกันเนี่ยก็ไม่มีเช่นกัน โอเคนะอันนี้ไม่มี ผิด ผิดว้ายเลอะผิด โอเคนะ ดังนั้น เราลองมาจัดเรียงอิเล็กตรอนลงในออร์บิทัลของเบริเลียมสิ <coughs> เบริเลียมก็ต้องมี2ออร์บิทัลถูกป่ะก็คือออร์บิทัล 1s กับ 2s ถูกป่ะ อิเล็กตรอนตัวที่1ใส่ลงไป บางครั้งเขาก็เขียนแค่ลูกศรหัวเดียวนะพี่จะลองเขียนให้ดูหลายๆแบบน้องๆจะได้ไม่งง พอเจอต่อไปเนี่ยเอาว่าจะเจอแบบหลายแบบหรือแบบอาจมันมีโอกาสเจอได้ทุกแบบดังนั้นก็ควรจะเรียนรู้เอาไว้ก่อนว่าแบบมันมีแบบไหนที่เขานิยมใช้กันบ้างโอเคนะ ก็เขียนเป็นลูกศรหัวเดียวก็ได้อิเล็กตรอนหรือจะสองหัวก็ได้ คือส่วนมากจริงๆโดยส่วนตัวพี่ชอบหัวเดียวมากกว่าขี้เกียจเขียน <laughs> โอเคนะตัวที่หนึ่งแบบนี้ถ้าตัวที่หนึ่งชี้ขึ้นแสดงตัวที่สองก็จะต้องชี้ลงโอเคนะ ถ้าน้องถามว่าเอ้าพี่คะถ้าเกิดเป็นชี้ลงชี้ขึ้นได้ไหมแบบนี้คำตอบก็คือได้เหมือนกันแต่ว่าบางทีเขาอาจจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่อันนี้ก็คือได้เหมือนกัน แบบเอาชี้ลงก่อนแล้วค่อยเป็นชี้ขึ้น แต่อาจจะไม่นิยม โอเคนะ ต่อมา 2s ก็เหมือนเดิม ขึ้นแล้วก็ลง โอเคนะ ผ่านนะ ผ่านนะ ตามหลักของใครนะ ขอทวนแป๊บ ตามหลักการกีดกันของ คนที่ชื่อว่า เพาลี โอเคนะ เพาลี ใส่หัวใจเขาเลยแล้วกัน เพาลี หลักการกีดกันของเพาลีบอกว่าอิเล็กตรอน 2 ตัวที่อยู่ในออร์บิทัลเดียวกัน จะต้องมีสมบัติที่ไม่เหมือนกัน โอเค get แล้วนะ ตอนนี้เรารู้จักหลักของใครแล้วบ้าง รู้จักหลักของเพาลี แล้วก็ก่อนหน้านี้เรารู้จักหลักของใคร หลักการกีดกัน ของขอโทษ ก่อนตอนนี้เรารู้จักหลักการกีดกันของเพาลี แล้วก็ก่อนหน้านี้เรารู้จักหลักของอัลฟบาวแล้วใช่ไหมหลักของอัลฟบาวบอกว่าอะไร อัลฟบาวบอกว่า อิเล็กตรอนจะต้องบรรจุใน subshell ที่มีพลังงานต่ำสุดก่อน ซึ่งต่ำสุดก็คือ 1s นั่นเอง โอเคนะ ก็ คือตามไดอะแกรมนี้ ต่อมา เรามาดูออกซิเจนกันต่อเลย ออกซิเจนกำลังรอเราอยู่ โอเคนะ ออกซิเจนมีทั้งหมดกี่ออร์บิทัล อ่ะ เอาอันที่ง่ายๆก่อนละกันว่า 1s กับ 2s ก่อน 1s ออร์บิทัล 2s ออร์บิทัล โอเคนะ 1s บรรจุไป 2 ก็เหมือนเดิมเลย เหมือนครั้งที่แล้ว 2s บรรจุไป 2 ก็เหมือนครั้งที่แล้วเหมือนกัน โอเคนะ ทีนี้ P เริ่มยากแล้ว เพราะเราไม่เคยเจอ P มาก่อน P เนี่ยมีกี่ออร์บิทัล ยังจำได้ไหม มี 3 ออร์บิทัลถูกปะ โอเคนะ P มี 3 ออร์บิทัล ก็คือเราก็วาดไปเลย 3 ออร์บิทัล เป็น 3 บล็อก โอเคนะ อันนี้คือ 2p อันนี้ก็ 2p อันนี้ก็ 2p โอเคนะ มี 3 ออร์บิทัล แต่ว่าเราจะใช้ทุกออร์บิทัลไหม ก็ไม่รู้ยังไม่แน่ใจ เพราะว่าเรามีอิเล็กตรอนแค่ 2 ตัว ถ้าเกิดมันเป็น 2p6 เนี่ย เราก็จะบรรจุแบบนี้ไปเลย ถูกปะก็คือเต็มทุกออร์บิทัลก็จะง่าย ก็จะเป็นแบบนี้ ขึ้นลง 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 ถูกปะ1 2 3 4 5 6 อันนี้ก็เป็น 2p6 ถูกปะแต่เราของเราใช้แค่เท่าไหร่นะ ของเราใช้แค่ 2p2 เท่านั้น ทีนี้ อ้าว พี่เชมคะ หนูไม่รู้ มันจะต้องเป็น 2p เนี่ย อิเล็กตรอน 2 ตัวเนี่ยจะอยู่ยังไง จะอยู่ในออร์บิทัลเดียวกันเลยหรือเปล่า ดึกๆ หรือว่าจะอยู่ต่างออร์บิทัลกัน หรือยังไงดี งงจัง ทีนี้ก็มีหลักๆใหม่ขึ้นมานำเสนอน้องๆเหมือนกัน ก็คือน้องๆลองคิดดูนะ พี่บอกว่าออร์บิทัลอ่ะมันเหมือนเป็นเตียงถูกไหมมันเป็นเตียงนอน ถ้าสมมติว่าน้องมีเตียงว่าง3เตียงเนี่ย แล้วน้องมีคน2คน น้องจะเลือกที่จะนอนเตียงเดียวกันไหม ก็ไม่ใช่ไหมน้องจะไปเบียดกันเตียงเดียวทำไม น้องก็แยกไปนอนคนละเตียงเลยเพื่อความสบายถูกปะถึงแม้ว่าเตียงมันจะใหญ่ก็อาจจะแบบ ไปนอนคนเดียวก็น่าจะสบายกว่า ดังนั้นถ้าสมมติว่าน้องมีเตียงว่าง3เตียงเนี่ยแล้วน้องมีอิเล็กตรอนแค่2ตัว สิ่งที่น้องควรจะทำอ่ะก็คือน้องก็ควรจะนอน2เตียงเตียงละคน แล้วก็มีอีกเตียงหนึ่งว่าง มากกว่าที่จะไปนอนเบียดกัน2เตียง แล้วก็อีก2เตียงว่าง ขอโทษค่ะแทนที่จะไปนอนเบียดกัน2คนภายในเตียงเดียว แล้วอีก2เตียงว่าง นอกจากว่าน้องจะเป็นแฟนกัน อุ้ยผิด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 เราลืมเหตุผลข้อนั้นไปแล้วกันเนอะ น้องก็ควรจะนอนแยกเตียงเดี่ยวก่อนถูกปะอิเล็กตรอนก็เหมือนกันอิเล็กตรอนก็แบบเอ้ยแล้วฉันจะไปอยู่กับเธอเบียดเบียดทำไมในออร์บิทัลเดียวกันเดี๋ยวก็ผลักกันอิเล็กตรอนเป็นประจุลบเหมือนกันใช่ไหมเดี๋ยวก็ผลักกันเปลืองแรงเปลืองสมองเปล่า ดังนั้นเนี่ย ก็มีหลักที่ว่าเมื่อเราเนี่ยจะจัดเรียงข้างบนนะคะจะจัดเรียงอิเล็กตรอนลงในออร์บิทัลเนี่ยจะต้องจัดอิเล็กตรอนแบบเรียงเดี่ยวก่อน โอเคนะแบบเรียงเดี่ยว จัดแบบเรียงเดี่ยวก่อนก็คือสมมติว่าพี่มีออร์บิทัล3อัน แล้วมี3อิเล็กตรอนเนี่ยสิ่งที่พี่ควรจะทำก็คือ1 2 3แบบนี้เรียงเดี่ยวก่อนพี่จะไม่ไปคลุกกันแบบนี้ พี่จะไม่เอา2อันไปอยู่ออร์บิทัลเดียวกันแล้วก็อันนี้1แล้วก็อันนี้ว่างอันนี้พี่จะไม่ทำเด็ดขาด โอเคนะเพื่อความสบายของอิเล็กตรอนจะต้องจัดอิเล็กตรอนแบบเรียงเดี่ยวก่อน ตามหลักของคนที่ชื่อว่าหุ่น ต้องจำชื่อด้วยนะว่าใครเป็นหลักของใครหลักชื่ออะไร เพราะว่ามันเคยออกข้อสอบมาแล้วว่าข้อใดเป็นไม่เป็นไปตามหลักของหุ่นน้องก็แบบเอ้ยเรารู้แค่ว่าอิเล็กตรอนเนี่ยต้องจัดแบบเรียงเดี่ยวก่อนแต่เราไม่รู้ว่าอีหลักของหุ่นเนี่ยมันคือหลักไหนน้องก็ตายเลยจ้า โอเคนะดังนั้นจำชื่อไปด้วยว่าหลักของใครชื่ออะไรเอาใหม่นะหลักของหุ่นคืออะไรนะเราจะต้องจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบเรียงเดี่ยวก่อนถูกไหม โอเคนะเราจะต้องจัดเรียงอิเล็กตรอนลงในออร์บิทัลแบบเรียงเดี่ยวก่อนตามหลักของหุ่น โอเคผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านงั้นเรากลับมาดูที่ออกซิเจนกันดังนั้นถ้าเราทำตามหลักของหุ่นออกซิเจนจะต้องทำยังไง ออกซิเจน 2p มีอิเล็กตรอนแค่2ตัวใช่ไหมก็1 2แยกห้องไปเลย โอเคนะ พอจะ get ไหมถ้า get แล้ว จัดการค่ะอีก2ข้อ โฟกัสโอเคอีก2ข้อพี่ให้เวลาทำแล้วเดี๋ยวพี่จะกลับมาเฉลยในคลิปหน้าเจอกันค่ะ
รักใครชอบใครอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้สักคนนะคะ
2 ลบ 7ทั้งหมดกำลัง5เห็นปะข้อ2เลยตอบ3เห็นปะแค่เข้าใจนิยามของเลขยกกำลัง